จอห์นนี่เป็นไร จอห์นนี่ จอห์นนี่ ไม่ เราต้องพาเขาไป
ผมว่าเขาเป็นบ้าแล้ว
เราต้องพาเขาไปจุดปลอดภัยนี่
ไปยานนะ ไปยาน เมโมหมี Channel เย้
กีปีดิโตเอ is lobby creepless yeah this one
โอเค
ของดี
อ่า อันนี้เราอยู่กับน้องคริสนะ สวัสดีครับน้องคริส
ครับผม ครับผม ครับ
ครับ สวัสดีรอบที่ล้านแปด มาลุยต่อ
ไม่เอา ไม่เอาด่านนี้ ไม่เอาด่านนี้ ไม่เอาด่านนี้
เราต้องมีความกล้าน้อง กล้าที่จะพิสูจน์
ไม่เอาด่านนี้ เอ๊ะเอ๊ะ
ใจเย็น เราต้องโชว์สปิริตที่แท้จริงไงน้อง
ครับผม
เออ เรียกสติกลับมา
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ตบตบก่อน ตบเรียกสติก่อน มีอะไร
เอ้ยเอ้ย
ไม่ไม่ไม่พี่ให้พี่ตบให้อ่า
ไอเอาระเบิดไปด้วย เอาระเบิดไปด้วย เอาระเบิดไปด้วย
ไหนไหน โอ้โห ไม่ได้นะโอ้โห
โอ้ my god
นี่มัน รูปปั้น เด็กดีนี่ ตัวหดด้วยตัวหดด้วย เออ นั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยม สวยสวยสวย เยี่ยมเยี่ยม
Fire in the hole!
เดี๋ยวจะ ใช้สเต็ปการเก็บตุ๊กตาเทพๆ วางไว้อย่างนี้นะ แล้วเราก็ ไม่ใช่น้อง ดึงเบาๆพอ แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย ตัวอะไรมา
เฮ้ย น้องแม่นมากอ่ะ แต่แต่เดี๋ยวพี่จะเอาตุ๊กตาวางเนาะ
เฮ้ยตุ๊กตา
โอ้โหโดนลูกกระตายปีประตูให้ เอา น้องตึงมากอ่ะ นะ
ตัดเป็นตัดคลิปเป็นไฮไลท์ด้วยนะ
ได้ได้ เออ
อันนี้เอาไว้ที่หลังก่อนก็ได้มั้ง เพราะว่ามีลูกแก้วอยู่เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เอานี่แหละเออนี่แหละไม่เป็นไร
เดี๋ยวแตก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 
เออ มันลงแล้วทำได้น้อง เย่
เออ
เออ เดี๋ยวน้องให้สัญญาณพี่เนี่ยพี่จะได้ปล่อย
ปล่อย
รู้รู้รู้เอาไปไปอีกรอบอีกรอบ
ปล่อยได้ อุ้ย ช้าปะ
เอาไปไปไป เอาปล่อย เออ เราต้องร่วมมือกัน
เออ เท่าไหร่
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วครับ
เท่าไหร่แล้วเออ
ใช่แล้วครับน้อง เราจะเป็น
เท่าไหร่แล้ว เออ
คู่หูที่เล่น REPO ได้ตรึงที่สุดในประวัติศาสตร์
อุ้ย
เฮ้ย มองหน้ากัน
ไอตัวดูด ตัวดูดแน่นอน
จริงเหรอ มันดูดดูดยังไงดูดแบบ
ใช่แล้ว
กินมา
ไม่ตลก ไม่ตลก
ได้ได้ได้ เราต้องจริงจังใช่แล้ว
ไม่ตลก
เราต้องจริงจังถูกแล้วใช่
ไม่ตลก
เราต้องจริงจัง
ไม่ตลก
น้องวางพี่ลงก่อนน้อง
ไม่ตลก
เดี๋ยวมันมา น้องคริสเนี่ยก็จะเป็นคนจัดการปราบปีศาจนะครับผม ทำหน้าที่แบบว่าเป็นแบบว่าเป็นผู้แบกของรายการนี้นะ น้องคริสครับ
เขาเรียก เขาเรียกว่า the bag oh my god
กล่อง กล่องคู่กรรมครับผม
กองปริศนา
ปริศนาสายฟ้าแลบ แทบแทบ
เอามาจุ่มจุ่มจุ่ม
ดูกล่องสุ่มกล่องสุ่มเอาไงเอาไงกล่องสุ่มดี
จุ่มมา โอ้ my god
อ่าตั้งมาลบครับ
หนีให้ไว หนีให้ไวหนีให้ไว
ไม่หมื่นเจ็ดของฉัน
ไปก็ได้ แค่ระเบิดนีลอาร์มสตรอง มันจะระเบิดแล้วถอย
สาม
เราก็มีประมาณสี่หมื่นกว่าแล้วมั้ง
น้องน้องคริสเขาเป็นงานมากนะครับทุกคนถ้าสนใจติดต่อน้องได้นะฮะ
ติดต่ออีกแล้ว
พี่ไปดูจุดสองให้นะ เดี๋ยวไปดูจุดสองให้
Let's go
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องน้องพี่ยืนมอบแล้วน้องเออเยี่ยมมากน้อง มันต้องโดนเนี่ยแหละค้อนฟาด ปั๊บปั๊บ
คอร์สมีประโยชน์
ใช่ถ้าตีโดนเนี่ย เดี๋ยวพี่โดนให้
ไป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 
โอเค go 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 go
อุ้ยเสียงนี้
วู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้
อย่าเสียงดัง
เออ นี่มันนัก
คอร์สไปไหนวะ
สอยลูกตานี่หว่า รับจ้างสอยลูกตาได้ เฮ้ยเฮ้ยพี่กระตุกพี่แอบกระตุก
เห็นไหม
เฮ้ยโอ้โหมีเจกันด้วยน้องเอานี่มาก่อนเดี๋ยวพี่ลงให้ โอเคน้อง save ด้วยน้อง
ฝาก
เออเรา
ฝากเสียงแล้ว
ได้ได้
ฝากเสียงแล้วครับกัปตัน
ได้ครับผมผมจะทำให้ได้ นะครับ กระโดดกระโดดเข้าไปเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา <coughs> ช่วยด้วย เฮ้ยผิดทางผิดทาง น้องน้องกดปุ่ม ไป ลาก่อนโลกที่แสนโหดร้าย ไปน้องทำไมทิ้งพี่แบบนี้น้องคริสมอบแล้วมอบแล้วเออ